มาดูกันต่อที่ เค ที ซี ครับ ตอนนี้ก็ไปผนึกกำลังกับทาง สกมช นะครับ เพื่อพูดคุยกันในประเด็นเรื่องอนาคตภัยไซเบอร์กับอนาคตการป้องปรามนะครับ คุณไรวินวรวงศ์สถิตนะครับ ผู้บริหารสูงสุดสายงานควบคุมงานปฏิบัติการ และปฏิบัติการร้านค้าของ เค ที ซี หรือว่าบริษัทบัตรกรุงไทยจำกัดมหาชน เปิดเผยว่าทาง เค ที ซี ครับได้ให้ความสำคัญ กับการป้องกันภัยทุจริตก็ได้จับมือกับสำนักงานคณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาตินะครับหรือว่าสกมช ได้เปิดเวทีเสวนาเตือนภัยไซเบอร์รูปแบบใหม่ อนาคตภัยไซเบอร์กับอนาคตการป้องปราบนะครับสร้างการตระหนักรู้รับมือไม่ตกเป็นเหยื่อ รับมือความเสี่ยงก่อนทำธุรกรรมการเงินบนโลกออนไลน์คุณนพรัตน์สุริยาครับผู้บริหารสูงสุดฝ่ายป้องกันทุจริตบัตรเครดิตและร้านค้าของ เค ที ซี ก็บอกว่าภัยไซเบอร์เนี่ยปัจจุบัน มุ่งเป้าไปที่กลุ่มผู้สูงอายุที่ถูกหลอกได้ง่ายนะครับก็แนะนำวิธีป้องกันครับคือติดตั้ง แอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยต้องเป็นแอปพลิเคชันผ่าน Official Store เท่านั้นนะครับอย่าไปซีโซกดลิงก์แล้วก็ ดาวน์โหลดแอปอะไรพวกนี้มานะครับไว้ใจยากนะฮะสองคือถ้าหากมีเจ้าหน้าที่ติดต่อมาให้กดลิงก์ดาวน์โหลดหรือว่าติดตั้งแอปเนี่ยให้ตั้งข้อสงสัยก่อนเลยว่าเป็นมิจฉาชีพนะครับแล้วก็ตรวจสอบกลับไปยังหน่วยงานต้นสังกัด สาม ถ้าหากผิดสังเกตเริ่มรู้สึกว่าเราถูกรีโมทรีโมทก็คือการควบคุมทางไกลใน อุปกรณ์โทรศัพท์มือถือเครื่องมือของเรานะครับถ้าถูกรีโมทหรือว่าลงแอปพลิเคชันแปลกๆที่น่าสนใจน่าสงสัยเนี่ยให้ตัดสายโทรศัพท์ทิ้งหรือไม่ก็รีเซ็ตระบบโทรศัพท์ใหม่หรือว่าล้างเครื่องทิ้งทันทีนะครับแล้วก็ สี่ การตั้งรหัสแอปพลิเคชันของธนาคารเนี่ยควรจะตั้งให้แตกต่างกันนะครับแล้วก็แยกจากแอปพลิเคชันประเภทอื่นนะครับมี สิบ แอปอาจจะต้องมี สิบ password หลายคนก็อาจจะมีปัญหาเรื่องการจำแทนนะครับ ด้านพลอากาศตรีจเด็จคูหะก้องกิจนะครับผู้ช่วยเลขาธิการของสกมชเนี่ยก็บอกถึงการป้องกันตนเองจากมิจฉาชีพและภัยไซเบอร์นะครับด้วยหลักสามไม่คือไม่เชื่อไม่ทำไม่โดนนะครับหากตกเป็นเหยื่อแล้วก็รีบติดต่อธนาคารเพื่ออายัดเงินเป็นลำดับแรกแล้วก็ติดต่อไปยังศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมออนไลน์หรือว่าศูนย์ เอ โอ ซี สายด่วนนะครับหมายเลขหนึ่งสี่สี่หนึ่งนะครับหรือเว็บไซต์ เอ็น ซี เอส เอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ครับส่วนสมาชิก เค ที ซี เพื่อความปลอดภัยก็ดาวน์โหลดและใช้แอปของ เค ที ซี Mobile เท่านั้นนะครับอย่าใช้แอปอื่นนะครับในการจัดการการเงินของท่านนะฮะ
ก็เป็นเสวนานะคะที่ทางด้านของ เค ที ซี ตั้งใจจัดขึ้นแล้วค่ะเพื่อที่จะดูแลในเรื่องของประชาชนนะคะผู้ใช้บริการธุรกรรมทางด้านออนไลน์นะคะ